ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาเพนียดแบบใหม่มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ <coughs> เป็นเพนียดชานหัก ชานหักข้างเดียวเนาะค่ะ ปรับบ่ได้ถอดบ่ได้เนาะค่ะเนาะเป็นชานหัก แบบ อยู่โตเลยเนาะค่ะหักลงแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ถอดบ่ได้ปรับบ่ได้ เป็นรูปทรงใหม่เนาะค่ะ ที่ช่างเพิ่นดัดแปลงขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ยายบลก็เลยเห็นเลยได้เอามาโชว์แต่ว่า อันนี้ช่างเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าใช้เองเนาะค่ะ เฮ็ดไว้ถ้าใช้เอง มีนกต่ออยู่สามสี่ตัวแต่ว่าบ่มีเพนียดเนาะค่ะ ช่างเพนียดก็บ่มีเพนียดใช้เนาะค่ะเนาะก็เลยเฮ็ดขึ้นมาใช้เอง เก็บเศษไม้เศษหยังขึ้นมาเฮ็ดเอง เฮ็ดเป็นเพนียดชานหัก ข้างเดียวเนาะค่ะ เบิ่งดูสิ นี่เนาะค่ะกลไกของมันเนาะค่ะเนาะ เป็นสไตล์คล้ายๆกับ เถนกวาดลานล่ะค่ะ คล้ายๆกับเถนกวาดลานแต่ว่า เฮ็ดเป็นชานหักข้างเดียวเนาะค่ะปรับบ่ได้ถอดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ สวยอีกแบบหนึ่ง เพนียดตัวนี้ก็กงประมาณสามสิบเซนเนาะค่ะ หนาชานห้าสิบเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากยายบลก็สิเฮ็ดประมาณนี้ล่ะค่ะหนาชานห้าสิบ นอกจากลูกค้าที่ โทรมาสั่งเนาะค่ะจั่งสิเฮ็ด เฮ็ดแบบมักสั้นมักยาวจั่งใดก็แจ้งมาเนาะค่ะเนาะ เห็น มักสั้นมักยาวแบบใดก็แจ้งมานะคะ <coughs> นี่นะคะ เพนียดชานหัก เอาขึ้นซาวก็สิอยู่ท่านี่แหละค่ะหักอยู่ท่านี่แหละ เพราะว่าปรับบ่ได้เนาะค่ะปรับบ่ได้ถอดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นชานหักซื่อๆเนาะค่ะ ชานหักข้างเดียว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ เพนียดชานตรงข้างเดียวเนาะค่ะ ตัวนี้บ่ทันมีเจ้าของเด้อค่ะ ค่ะลูกค้าคนใดสนใจก็โทรกิ่งกามาสั่งจองได้เลยเนาะค่ะเนาะ ท่านมีเจ้าของ ช่างเพิ่นเห็นไม้มัน น้อยๆพอดีก็เลยเฮ็ดเป็น ชานตรงขึ้นมาเนาะค่ะเป็นชานตรงทรงเอนหลังเนาะค่ะเนาะ ตัวหนึ่ง ท่านมีเจ้าของค่ะถ้าสมมุติ ลูกค้าคนใดอยากได้ก็โทรกิ่งกลางเข้ามา เอาได้เลยเนาะค่ะผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเนาะค่ะเป็นตัว เพนียดชานตรงตัวนี้เนาะค่ะ สวยงาม นี่นะคะ ทรงเอ็นหลังค่ะ กงบ่ใหญ่ปานใดค่ะเบาๆ ประมาณยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดคือเก่าล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดประมาณรุ่นขนาดนี้ มันจังเบาดีเนาะค่ะเนาะเฮ็ดใหญ่หลายมันก็บ่เบาเนาะค่ะ มันก็ทรงหนัก ค่ะ เฮ็ดไว้สองตัว แต่ว่าสำหรับตัวนี้ช่างเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าใช้ดอกนี้เพิ่นบ่ขายว่าซั่น นี่นะคะเนาะ ผู้ใดอยากได้ทรงจั่งซี้ก็โทรมาคุยกับ ช่างเนาะค่ะว่า ต้องการแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวช่างเพิ่นสิจัดให้เนาะค่ะเนาะ เป็นชานหัก ชานหักข้างเดียว กรงใหญ่เนาะค่ะสามสิบเซน นี่เนาะค่ะ จั่งใดก็ โทรมาเนาะค่ะสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจเนาะค่ะ เนี่ยค่ะเอามาโชว์สองตัว สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจอยากได้ก็โทรกิ่งกลางมาเอาเลยเนาะค่ะเพนียดตัวนี้ เพนียดสั้นตรงตัวนี้เนาะค่ะเนาะบ่ทันมีเจ้าของ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน จั่งพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ